ประเก็นชุดใหญ่ในไททันสิบหก วาล์วหรือไททันคอมมอนเรลนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับประเก็นชุดใหญ่อีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ ที่ อยากจะแนะนำให้เพื่อนรู้นะครับ ก็คือเป็นยี่ห้อ ที เอช โอ นะครับทำไมผมถึงนี่นำแนะนำเป็นยี่ห้อนี้ครับ ก็ ให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะครับ คือนะครับด้วยเนื้อประเก็นของเขาเนี่ย ถ้ามองจากสายตาแล้วคือ มองว่ามันเป็นงานที่มีคุณภาพนะเพราะว่ามันเป็นงานญี่ปุ่นทั้งชุดนะครับเห็นไหม ที เอช โอ Japan นะครับ ก็ ถ้าใครที่ยังมองหาประเก็นชุดใหญ่อยู่แล้ว ไม่รู้จะไปยี่ห้อไหนครับ ก็แนะนำให้เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอู่ชั้นนำส่วนใหญ่ที่ประกอบเครื่องก็ส่วนมากก็จะสั่งเป็น ยี่ห้อนี้ไปประกอบกันนะครับ ก็เอามาฝากให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อใครที่อยากจะรู้ว่า เอ้ย เราจะใช้สมควรจะใช้แบบไหนยังไงดี ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่ มีความน่าสนใจนะครับ ประกันชุดใหญ่ ซี ดี ห้าหก หรือ ไททัน คอมมอนเรล นะครับ เดี๋ยวให้ดู ยี่ห้ออีกหนึ่งรอบนะครับ นี่คือด้านหลังของเขานี่ก็คือด้านหน้าของเขานะครับ ก็ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ผมก็เหมือนเดิมเลยเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดเพื่อนๆครับ จะได้รับชมคลิปที่มีสาระดีๆแบบนี้ทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ